ปีจอมวันเมื่อไรซูซ้ำเตให้ปอแม่สุมาย้อนเฮาลา แม่เฮาปอเฮาลาดไว้ปอเล่งสะเทว่าเตให้มาย้อนเฮา
ปนันก็เฮาหลลังกำมันแน่เว้อ
อำไรโยสูสู่ได้ลุ่มล่าเฮาไหลอยู่ห้า
แต่เหลียวในเฮาไปจังเมื่อย้อนสู่ปอแม่กะกับกุนที่เมืองจะปั่นไปมาซุ่มต้องลูโกหรอขึ้นเฮาในเป็นขึ้นแดกอุดลงรถกาเฮามีเป็นหลายลำตึกให้ล็อกหน้าเฮาก็นำน่ะ ก็ได้แป้นว่าเฮอหลีเนี่ยมาจำเส้นในก็มีขึ้นแดกอุดลง เออสูเฮาได้ป้าสูอยู่ที่เถียงได้ก่อนน่ะเส้นในเป็นหน้าเฮาหมดแล้วนะ
เฮอสูซ้ำเป้าเมื่อเฮือนน่ะสู
หอมเลยลาด้วยแม่เฮาไอ้เฮาโกแม่เฮาหลาเฮาอยู่กันในก็แล้วพี่น้องก็อยู่กันนะพอทาง2-3วันเฮาได้ป้าสูมาเฮิน
เฮ้ยปีไอจอกทำกรอบเพลงแต่ละมาแทงหน้า
เฮ้อพาลานั่นทำทางเลี้ยวไว้ล่ะ เออไอจอกมาก่อเป็ดลูกเป็ดล่างเผอมาไหน
เออเมมาฮานันมาก่อแหลนผู้ยังแต่ละมาแทงอ่ะ
ไอ้ปีอย่ามอน่ะอย่าไปลาดอย่างมันน่ะ
ปีจอกแน่เฮว่า2-3วันติป้าเฮาเมื่ออยู่เฮือนแตกอุ่นหลานแน่ ซ้ำปอไหล7-8วันเย้าซ้ำป้าเฮาเมื่อเฮือนเสวันละ
เออหวังปองมังไหลก่อนดีเอ๊ะรู้เอ๊ะน้องเพ่ยความน่ะเนาะไม่
น่านะว่าแม่เป็นลูกก้นมาก้นมีเหี่ยวก็เลยมาอยู่เหี่ยในไอ้จอกแก๊กนั่นก็เป็ดเปิ้นมาเหี่ยงก่อมหู้ไอ้สองก้อนในก่อนเหมือนกันนะว่าเป็นน้องเขินที่เตเหี่ยงเขิมลัดหือ
เฮาสองก็ปีน้องก็หีไลหลาไอจอกมันลาดว่าอย่าไปให้ลาดน้องเพ่ยหอมเนี่ยว่านั่นก็อีหลูเปิ้นกับเออตีเปิ้นซ้ายเหือว่า
เออนั่นนะว่าเก่าก่อมม้วนป้อมออกสิกู้ป้อมแล้วว่าเตหีก่อมหัววะ
เออแม่ป้านก็เฮาลัดลองเตเหี่ยวแน่
เออเออลีเออลีเออ
เออข้าก็ว่านั้นลาดลาลาลองแต่แน่ว่า
เออนั่นนะเกียวลาดก็เกียวเย้าอีหันแต่เป็นก็ปล่อยเปลี่ยนเอาเออเนาะ
ตีเต้เขาก็มาอยู่จ้ำกันเหือของเก่าอยู่มันก็เป็นเหือของเก่าอยู่เนาะ
เออเออนั่นนะวะ
ลูกอ่อนของป้าเขาเข้าใจเขาก็ได้อยู่จ้ำกันแล้ว
แม่นแม่นะวะ
ไอ้น้องพลอยหอมมาในลูก
เอาคาว่าหือคาแม่ปาปีนาง
เอ้น้องไฟหอมมาในปีเดลาดในร้องแต้งเหจอมบ้านจอมบ้านในมันใจหน้าตั้งไอจอกในเปลี่ยนก็เหลียวกันนะวะ
แม่แน่ว่าน้องเย้าก็ไอจอกเข้าในมันเด็กขี้แป้นขี้แหลนไว้เออน้อย
นั่นเอาว่าไอ้น้องเออไอ้จอกในกอมันขี้แปดขี้แลนน่ะเออนายมันว่าตั้งมดในเป็นเต๋อไข่ลอกนางตั้งมดในจ่องใจแน่ตีเต้มันใจเหรอไอ้น้องเออเป็นเต๋อไข่ลอกนางของก้นในหมู่บ้านเน่เออก็อีดก็ออดนั่นน่ะเมื่อว่า
เออใส่เอาว่าไอ้น้องเคลื่อนแตกอุดแต่ว่าอันวางก็มันมีในเอาว่าเป็นเคลื่อนหลีเลียววันนาย
นั่นเอาว่าก็จังฮือล่ะเมื่อว่ามันเป็นก้นผ่านนั่นน่ะป้องละลองเต้มันก็กลุ่มไรเมื่อมานั่นน่ะน้อง
แม่
แกเท่าอย่างละฮะพี่จอก
ห้อมแค่แปดสูงก่อนเพราะสูหัวเขาผ่านมองในสุดเป้จะมาสมเฮาฮะเดียวแปดสูนั่นก็ยันมาฮอกสู
ปรากฏได้เมื่อคืนในก็ปอแม่เฮาซ้ำเตลาก็ในไหม
สูเป็นทางนั่น อ๋อเออ กำน่ะ ပီႈဢၢႆႈ ပီႈဢၢႆႈ ၶွင်ပီႈတူၵ်းၼႆႉ။
ႁိူဝ်ႈ တႄႉႁႃႉၼႃႇ။ ဢူဝ်း ၸွမ်းမႃး ၸွမ်းမႃး။ ႁိူဝ်ႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈ ၵေႃႈဢမ်ႇႁၢႆၵႂႃႇလူးၼႆႉဢႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမႃးပႅတ်ႉသင်ၵႄႈၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ မႃးလႄႈ။
ၶိုၼ်းၼႆႉသူ။
ႁူဝ်း သင်ၵႄႈၽႂ်ၼႆႉသူ။
လႆႈဝႃႈၶႃသူၵေႃႉၼႃႇ။
ဢေႃႈ သူၵႂႃႇပႅတ်ႉသင်ၵႄႈပိူၼ်ႈမႃးႁႃႉၼႆႉ ပီႈၸွၵ်ႇ။
ဢိူဝ်ႈ ၽႂ်ၸႂ်ႉၶႂ်ႈယုမ်ႇႁဝ်းလႃႇ။
လႆႈၽူဝ်ၵေႃႈ ၶီႈပႅတ်ႉၶီႈလႅၼ်ၼႃႇ တွင်ႈသင်ၵႄႈယႃႉ ပႅတ်ႉပိူၼ်ႈမႃးမေႃႈ။ ၵေႃႈတေႁိုဝ်တီႈမၼ်းၼႆႉမႃး။ သူတေၵႂႃႇလႂ်ၼႆႉႁႃႉ။
ႁဝ်းတေၸႂ်ႉဝူဝ်းႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။
ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ။
ဢိူဝ်ႈ ပႃး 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 ၵႂႃႇလႄႈ ပႅတ်ႈၵွၼ်ႇၼႃႇ။
ပီႈၸွၵ်ႇ။
ႁိူဝ်ႈ သူပဵၼ်ၼင်ႇ ႁဝ်းႁႆႈမႃးၼၼ်ႉ။
ၾႆးမႆႈႁိူၼ်းႁဝ်းယဝ်ႉဢိူဝ်ႈသူ။
ဢိူဝ်ႈ တႄႉဢႃႈ။
ဢၢႆႈပီႈႁဝ်းသွင်ၵေႃႉၵေႃႈ မႆႈပႃးၼႂ်းၼၼ်ႉမူတ်းယဝ်ႉဝႃႈ။
ႁိူဝ်ႈ ဢၢႆႈပီႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢၢႆႈပီႈ ဢၢႆႈပီႈၶႃႈ။ ႁိူဝ်ႈ သူလႅၼ်ႁဝ်းႁႅင်းၼႆ ၶိုၼ်းႁဝ်းၾႆးၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈမႆႈဢိတ်း ႁဝ်းဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈဢိတ်း။
ႁဝ်းလႅၼ်သူ သူသမ်ႉဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈ သူၵႂႃႇလႅၼ်ပိူၼ်ႈ ၵႄႈထၢင်ႇဝႃႈပိူၼ်ႈတေၵျိူၵ်ႈၼႃႇၼၼ်ႉ ပေႃးသူဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵျိူၵ်ႈၵူၺ်းဢိူဝ်ႈ။